วันนี้ จะมาขอเล่าเรื่องกฎแห่งกรรม และมีชื่อเรื่องว่า กรรมทำให้เป็นหูด ซึ่งเรื่องนี้ ไม่ได้เกิดกับตัวผมเอง แต่ว่าเกิดกับ ลูกศิษย์ อย่างไรก็ตามกรรมนี้ก็เคยเกิด กับตัวผมเช่นกัน แต่ณวันนี้ก็จะขอเล่า เรื่องของลูกศิษย์ก่อน นี้เป็นวันพฤหัสที่ 13 มิถุนายน ปี 2567 ย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ก็ได้ นั่งสอนธรรมะอยู่กับจนนท์ ตอนนี้ ก็จะมีช่วงที่ให้ คนที่ถามอยากจะถามคำถามก็ให้เข้าแถวมา แต่ว่า ผมนั้นไม่ได้คนตอบ เพราะว่าไม่ได้มีความรู้ เอาสรุปให้อาจารย์อีกคนเขาตอบ แต่ผมจะเสริมให้แค่นั้นเอง คนที่เขาเข้าแถวมา ก็ ทำทุกอย่างปกติดอกไม้ธูปเทียน มาขอ ให้ ช่วยแก้ไขเป็นคำถามอะไรในอย่าง แต่ว่าในระหว่างนั้นก็เห็นอาจารย์เขาก็ มองไปที่ลูกศิษย์ซึ่งเป็นสุภาพสตรีคนหนึ่ง ก็ เป็นคนที่สนิทสนมใกล้ชิดกัน มาหลายปีแล้ว ซึ่งไม่ได้ตั้งใจมาถาม นั่งเฉยๆแต่อาจารย์เป็นคนชี้ไปเอง ว่า มีอะไรบางอย่างผิดปกติ ก็ดูเหมือนเจ้าตัวก็จะประหลาดใจตกใจหน่อย อาจารย์เขาก็บอกว่า เมื่อเร็วๆนี้ ได้ไปที่วัด แถบภาคอีสานบ้างไหม เจ้าตัวก็นั่งคิด ก็ยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะไปหรือเปล่าไปที่ไหนแต่ตรงนี้ไม่สำคัญ สรุปว่าไป อาจารย์เขาก็บอกต่อไปอีกว่า มีเกณฑ์จะผ่าตัดที่เท้านะ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า เพื่อนๆ ของลูกศิษย์ท่านนี้ เขามีกลุ่มเพื่อนของเขาก็เหมือนจะรู้ทุกอย่างก็พูด ตามตาโตทุกคนก็ตาโตบอกโอ้ใช่ ท่านสมาชิกลูกศิษย์ท่านนี้กำลังจะไปผ่าตัดในวันอังคาร ผ่าตัดหูด มีอยู่สองรอยสองจุด ที่จะต้องผ่าอยู่ที่ฝ่าเท้า ซึ่งอาจารย์ก็พูดบอกว่านั่นแหละก็อย่างที่บอกว่า จะต้องผ่าตัดนะ แต่ว่า ผมเองฟังแล้วก็รู้ ก็เข้าใจอะไรบางอย่าง ก็ไว้คอยเสริมก็แล้วกันเอาเป็นอย่างนี้ว่า อาจารย์เขาก็ท้าความว่า อยากจะบอกเหตุแห่งกรรม ว่าทำไมถึงเป็นหูด สองจุดนี้ และทำไมต้องผ่าตัด ก็เพราะว่าเห็นภาพ ว่าลูกศิษย์ท่านนี้ได้เดินเข้าไปในศาลา ดูเหมือนจะเป็นศาลาอเนกประสงค์นั่นแหละ ของวัดแห่งนั้น แล้ว ตอนที่เดินไปแล้วก็ไปเหยียบของ ชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือเหยียบจีวร ไม่รู้ว่าใครเอาจีวรไปวางกับพื้นจะเป็นผ้าเช็ดเท้าหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาเหยียบไป และอาจารย์ก็บอกเพิ่มเติมว่าใต้จีวรนั้นยังมีผ้าขาวของแม่ชีด้วย ก็เรียกว่าซ้อนกันสองชั้น โดยที่จีวรก็ดีผ้าขาวก็ดี พระสงฆ์ เจ้าของ พระภิกษุผู้เป็นเจ้าของนั้น ยังไม่ได้ทำการสละผ้าเลย ก็มีพิธี นะก่อนที่จะใช้ต้องมีการพินทุผ้าสลักชื่อลงไปสัญลักษณ์ลงไปว่าเป็นของใครของใคร ก่อนจะสึกตอนสึกก็ต้อง สละผ้าด้วยต้องมีคาถาด้วย แต่จีวรนั้นก็คงจะสืบเนื่องมาจากว่าภิกษุไม่รู้ ไม่ใส่ใจ ซึ่ง จะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าไง แต่นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า ผ้าจีวรผ้าเหลืองทั้งหลาย ถือว่าเป็นธงชัยของพระพุทธเจ้า อย่าได้เผลอไปเหยียบ มีหลายเคสที่เข้ามาปรึกษาแล้วก็บอกว่า มีปัญหา ลักษณะมันปัญหามันต่างกัน ปัญหาที่ก่อนหน้านั้นผมกับอาจารย์ชนนก็เจอมาก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษา บอกว่าทำไมตนเองทำงานที่วัด ขยันขันแข็งดีกับทุกคนแต่ทำไมทุกคนเหมือนไม่พอใจไม่ชอบ ขี้หน้า เหมือนทุกคนมองข้าม คุณความดีของเธอทั้งหมด อาจารย์นนท์เขาก็บอกว่า คุณติดกรรม ติดกรรมอะไร อาจารย์บอกว่าผมเห็นคุณ เอาจีวรมาฉีก ฉีกไปฉีกไปทำไมฉีกไปทำผ้าขี้ริ้ว แล้วผ้าขี้ริ้วคุณไปทำอะไรคุณเช็ดแก้วเช็ดจาน ทำความสะอาดสิ่งสกปรก เพราะฉะนั้น กรรม ที่ทำซึ่งต้องรับ นั่นก็คือทุกคน จะมองผู้หญิงคนนี้เหมือนขยะ ทำอะไรก็ไม่ดี ไม่มีประโยชน์ คนก็เหมือน รังเกียจเหมือนขยะก็เพราะเอาจีวรไปเช็ดของสกปรก เราเจอเคสนี้นะผมกับอาจารย์นนท์เจอเคสนี้แบบนี้เนี่ยหลายครั้ง แต่ว่านำมาเล่าแค่พอก้มแกล้มให้เข้าใจหลักการทำงานของกรรมคราวนี้อาจารย์นนท์ก็บอกว่า บอกลูกศิษย์ท่านย้อนกลับไปเคสเดิมนะ ที่เป็นหูด เพราะว่า เดี๋ยวให้ ไป หาจีวรมาถวายสังฆทานแก่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใด หมายถึงว่า เราถวายเป็นสังฆทานแล้วขอให้พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดนั้น นุ่งห่มจีวรนั้นทันที เมื่อทำเช่นนี้แล้วมันจะเป็นการแก้เคล็ด ถามว่าแก้เคล็ดให้กรรมมันหายไหมคำตอบคือไม่ กรรมยังคงต้องดำเนินอยู่คือต้องผ่านการผ่าตัด แต่ว่า ถ้าไม่ทำ ไม่ขอขมาและไม่ถวายสังฆทานเป็นผ้าไตร จีวรนี้และไม่ให้พระท่าน นุ่งห่มเลย ในทันทีก็จะส่งผลว่า เดี๋ยวคุณผ่าเสร็จแล้วไม่ช้าไม่นาน หูดมันก็จะกลับมากำเริบ มันจะงอกขึ้นมาอีก แต่ว่าที่คุณทำ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณผ่าตัดครั้ง <coughs> นี้ก็จบ จะไม่ขึ้น ทำไมหูดถึงมีสองจุด จุดเล็กกับจุดใหญ่ จุดใหญ่ก็คือเหตุมาจากจีวร จุดเล็กก็มาจากผ้าขาว เพราะฉะนั้นไม่ว่าผ้าขาวหรือจีวรก็แล้วแต่ แตะต้องไม่ได้ คุณเอามาฉีกไม่ได้ คุณเอามาทำผ้าเช็ดพื้นเช็ดมือผ้า คลุมนู่นคลุมนี่ไม่เหมาะทั้งสิ้น โดยเฉพาะการเหยียบหรือการไปเช็ดสิ่งสกปรกหรือฉีก ขาดหรือเอากรรไกรหรือมีดตัดห้ามทำ ผมไม่แตะเลย ก็ขอบอกว่าลูกศิษย์ท่านนี้ก็ยังโดนน้อย แต่เคสของผมเองนี่ที่มันเกิดจากเหตุคล้ายๆกัน ผมโดนหนักกว่าเขา5 เท่า ทำไมถึงพูด5 เท่า ก็เพราะวันหลังจะเล่าดีกว่า วันนี้ ดึกแล้ว พอดึกแล้วทำงานหนักเหนื่อยทั้งวันแล้วก็วันนี้ก็เสียงก็เปลี่ยน เพราะว่านี่ดึกก็เพลียเหลือเกิน 3 ทุ่มกว่าไม่ใช่5 ทุ่มกว่าแล้ว แต่คิดว่าอยากจะบอกสักหน่อย ว่าท่านทั้งหลาย ที่ไม่ได้รู้เรื่องกฎแห่งกรรม ท่านควรจะศึกษา คลิปก็ออกไปเยอะแยะไปหมด ไปพิมพ์ ธรรมะโลกทิพย์ไปพิมพ์ มีหลาย episode เคสเยอะไปหมด ขอให้เป็นธรรมทาน แล้วต่อไป ใครก็ตาม ที่มีความสงสัย เรื่องของกฎแห่งกรรม หรือเรื่องโลกทิพย์ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณอยากรู้แต่คุณหาคำตอบไม่ได้คุณไลน์มาถาม ไลน์ ID ก็เด็กวัด98 DEK เด็ก WAD วัด98รวมเป็น DEKWAD 98เด็กวัด98เดี๋ยวรับแอดแล้วคุณก็ถามได้ จะให้คำแนะนำเบื้องต้นแค่เบื้องต้น เพราะว่าคนที่เขาเก่งจริงไม่ใช่ผม แต่แค่เบื้องต้นคุณก็ แบกข้อมูลไว้หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่บอกมันบอกได้ก็หลายอย่าง หลักการต่างๆ แต่ว่าเปิดโอกาสให้ เพราะว่าเห็นว่าคนสมัยนี้เนี่ย จะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรไม่มีความเป็นกลางเสียมาก ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง คิดว่าถูกอะไรของเขาก็สุดโต่งอยู่ดีนั่นแหละ ถ้าโลกไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่า คลิปที่ปล่อยออกไป หวังว่า ใครที่กำลังทุกข์ก็ให้มาได้ฟัง จะทุกข์เรื่องใดก็จะได้รู้ว่าไลน์นี้มีเปิด แนะนำให้ฟรีทุกอย่าง ฟรีไม่คิดเงิน ถ้าใครคิดเงินคือของปลอม นะ งั้น เรียนรู้ธรรมะและเรียนรู้โลกทิพย์จะแนะนำให้ เราจะได้ทำตัว ให้ไม่ประมาทอีก วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดี